วันนี้อยู่กับผมเซลแม็กวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัวระบบ Adaptive Cruise Control หรือว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นล็อกความเร็วแบบแปรผันนะผมตามรถไฟข้างหน้า ระบบนี้เนี่ยจะมีในรุ่นรุ่น Plus นะผมคือตัวกลางขึ้นไป ถ้าตัว Plain เนี่ยจะมี Cruise Control เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่แบบแปรผันนะผมคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลย เริ่มต้นเนี่ยเราก็ขับขี่นะผมปกติเลย แน่นอนถนนต้องมีเลนชัดเจนนะผมวิธีการใช้งานคือให้เรานะผมมาเอามือจับที่เกียร์อ่าแล้วก็เราก็เบิ้ลลง D สองครั้งแบบนี้นะผมวิธีการสังเกตว่ารถเอ่อทำงานเป็นตัวระบบ Adaptive อยู่หรือเปล่านะผมก็ให้ดูที่ เอ่อ ตรงนี้นะผมสัญลักษณ์ สีน้ำเงินตรงนี้นะผมอ่า ถ้าเกิดว่าขึ้นแบบนี้สองอันเนี่ยแสดงว่าระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบล็อกเลนน่ะทำงานอยู่นะผมทั้งทั้งสองระบบที่ไอ้รูปพวงมาลัยสีน้ำเงินอันนี้ก็คือเป็นระบบ เอ่อรักษารถให้อยู่ให้อยู่ในเลนอ่าตัวเนี้ยก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถเอ่อ ผ่อนคลายจากพวงมาลัยได้นะผมแล้วก็ตัวระบบล็อกความเร็วตัวนี้วิธีวิธีการใช้งานเนี่ยอันนี้สมมติว่าเนี้ยผมล็อกไว้ที่ร้อยหนึ่งใช่ไหมเวลาผมต้องการจะ drop ความเร็วลงนะผมให้เราใช้วิธีการ หมุนลูกกลิ้งตรงนี้ลงมาอ่าความเร็วเขาจะค่อยลดลงมานะผมถ้าเกิดว่าเราเพิ่มขึ้น อ่าเนี่ยความเร็วที่เราล็อกได้มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น อืมตัวนี้นะครับผม ก็ใช้งานได้เลยนะผมส่วนวิธีการยกเลิกก็ให้เราแตะเบรกก็ได้นะผมทีนี้เขาก็จะยกเลิกออกแล้วนะผมพอยกเลิกออกเนี่ยไฟตรงนี้มันก็จะหายไปสีน้ำเงิน ตรงหน้าจอกลาง